สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่ก็จะมาวาดด้วยความหวาดกลัวกันอีกแล้วนะครับ <laughs> ซึ่งก็ความน่ากลัวนี้ก็น่าจะเป็นความน่ากลัวสุดท้ายแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการวาดโดยการขึ้นทรงกลมนะครับ แล้วก็มีเส้นตรงแนวตั้งเป็นเส้นจมูกเป็นเส้น balance นะครับ แล้วก็วาดจมูกอย่างสามเหลี่ยมแบบนี้เลยครับ แล้วก็ตามด้วยปากนะครับ ปากก็ฉีกยิ้มกว้างๆให้มันดูน่าขนลุกขนพองนะครับนี่ครับ ดูมันยิ้มครับน่ากลัวมากๆนี่แล้วก็เติมลิ้นที่จะสยองลงไปนะครับเนี่ยครับมันจะเป็นอย่างนี้เลยมันจะแสยะยิ้มนะครับ แล้วจากนั้นนี่ตรงนี้คือขนมัน สำหรับตัวที่ผมวาดตัวสุดท้ายเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวที่มีชื่อว่า หมีผี Bobby BearHug นะครับ <laughs> แค่ชื่อฟังแล้ว บอกได้เลยว่ามันรู้สึกมันจะน่ารักมากกว่าน่ากลัวนะเนี่ย <laughs> แต่เราจะมาวาดให้มันน่ากลัวกันนะครับ นี่ตาของมันก็จะกลมโตที่แบบโอ้โหดูครับ แค่ตามันก็โตแบบน่ากลัวมากแล้วนะครับ เนี่ยมันจะเหมือนตาถลนออกมาเลยอ่ะ เนี่ยครับแล้วก็วาดลูกตาข้างในเนี่ยโอ้โหดูมันจ้องครับน่ากลัวโคตรๆนี่แล้วค่อยๆเติมตรงนี้ครับหัวมัน เนี่ยขีดมาอย่างนี้เลยเอาแบบง่ายๆเลยครับ ประมาณนี้แหละ จากนั้นเราก็มาเติมคิ้วให้มันหน่อย <laughs> นี่มีคิ้วด้วยครับ แล้วก็เติมหูมัน หูก็จะแบบเล็กๆสั้นๆนะครับมันจะได้เป็นหูหมีนี่ โอ้โหแค่หูทรงกลมสองข้างก็จะดูน่ากลัวแล้วนะเนี่ย จากนั้นเราก็วาดเป็นโครงเป็นตัวมันครับเดี๋ยวผมจะวาดให้มันดูแบบ แอนแอนหน่อยนะครับเนี่ยตูดแอนตูดบิดเลย แล้วนี่คือแขนมัน แล้วก็วาดมือนี่ประมาณนี้ครับ มือก็จะแบบ อย่างนี้ครับ4 นิ้ว นี่แบบนี้เลย โอเค จากนั้นเราก็ วาดแขนวาดสร้อยครับนี่สร้อยเป็นรูปหัวใจ ตัวนี้อาจจะ น่าจะดูน่ากลัวน้อยลงนะเพราะว่ามันห้อยจี้หัวใจด้วย นี่แล้วนี่ก็เป็นเท้านะครับ ให้มันเผยอมานิดนึงนี่แบบนี้เลย แล้วนี่คือเล็บอุ้งตีนหมีนะครับนี่ประมาณนี้ โอเค นี่สองข้างครับมันจะเหยียดแบบนี้นะครับแล้วก็จะแอนสะโพกแอนตูดนะครับ นี่ ท่านี้บอกได้เลยว่าเซ็กซี่มหาภัยนะครับ <laughs> แล้วนี่คือหางมันนะครับหางย้อยๆแล้วก็เติมแขนอีกข้างหนึ่ง แขนอีกข้างหนึ่งก็จะแบบ แตะแก้มนิดนึงนะครับเพื่อให้มันดูน่ากลัวยิ่งขึ้นไปอีกขั้นนะครับ นี่ครับนิ้วชี้ขึ้นไป แล้วก็ล่างนี้ลงมา นี่ แค่นี้เราก็ได้หมีBobby BearHug สุดน่ากลัวแล้ว หมีผี Bear Hug ใช้สี carmine ลิ้นจะดูน่ากลัวทันตา ปะแป้ง pink โรยทั้งตัว ยิ่งพูดว่าน่ารักไม่ลง และเลงสี Lohit Red ทับหมีพูอีกชั้น เพิ่มระดับความสยองจนซัวสั่นสาบส่งวิญญาณด้วยสีดำ ภาพนี้น่ากลัวอย่างที่สุด โอ้ยหมีนรกน่ากลัวโคตรๆ